โครงการดูแลสุขภาพ สนับสนุนโดย เจนี่ฟู้ด
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการโครงการดูแลสุขภาพนะครับรายการที่จะมาแบ่งปันเรื่องราวประสบการณ์การดูแลสุขภาพนะครับเพื่อเป็นแนวทางและเป็นกำลังใจสำหรับผู้ที่กำลังประสบปัญหาการดูแลสุขภาพอยู่นะครับวันนี้เช่นเคยครับอยู่กับผมเอกเอทัศน์ครับและคุณรุ่งโรจน์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เช่นเคยครับเดี๋ยววันนี้เราไปดูครับว่าใครจะมาแชร์ปัญหาสุขภาพและเขามีวิธีการดูแลอย่างไรไปชมกันเลยครับ
ตอนนั้นรู้สึกเพลียตาเหลืองซีดปวดหัวคลื่นไส้อาเจียน ฉี่แสบๆปวดท้องกินข้าวไม่ได้คันตามเนื้อตามตัวปวดหลังหมอบอกว่าไตคุณเข้าขั้นสุดๆละถึงขั้นที่5นี้แล้วไม่สามารถควบคุมได้ละค่าของเสียเราอยู่ในระดับเกินแล้วอ่ะขนาดน้ำตาเรามันไหลออกมาไม่รู้ตัวนะมันเหนียวอ่ะปากเรานี่พูดกับใครไม่ได้เลยนะมันเหม็นอะของเสียก็จะคั่งอยู่ตามแขนตามขาอะไรเงี้ย บวมผมนี่มันหลุดเป็นก้อนเลยคุณนอนก็ไม่ได้ขยับตัวก็ไม่ได้ฉี่แตกเลยนะเริ่มมีเลือดกำเดาไหลมันขั้นสุดท้ายของเราแล้วอ่ะ10 กว่าวันเองมันหายไปโดยที่เราไม่รู้ตัวเลยเราออกมาไดหญ้าได้รดน้ำต้นไม้วันนี้เราเดินไหวนี่เริ่มกินได้นอนนี่นอนยาวเลยไม่ต้องนั่งก้มแล้วปกตินะไม่ได้นอนราบเหมือนคนอื่นไม่ว่าจะปวดหัวไม่ปวดเวียนหัวไม่เวียนไม่อาเจียนที่ดีใจมากคือไม่บวมเปลี่ยนไปกับเมื่อก่อนมากเลยหมอบอกว่าค่าในเลือดก็ดีขึ้นของเสียไม่มีแล้วตอนนี้ไตคุณกระตุ้นมันนิดขึ้นแล้วนะหมอก็บอกดีนะเนี่ยคุณดีขึ้นนะ ก็ดีใจ ดีใจมาก
ปวดเอวแล้วก็ปวดขาเยี่ยวเป็นสีแดงค่ะปวดจนเดินไม่ได้จนคานสี่ขาเลยแหละค่ะปวดจนเป็นไข้แล้วก็หน้าก็มืดตัดสินใจไปหาหมอหมอก็บอกว่าเป็นไตอักเสบเครียดจนกินข้าวไม่ได้นอนไม่หลับจนโทรมลงเดินเหมือนกับลมพัดน่ะ ตอนนี้ดีขึ้นมากเยอะค่ะปกติทุกอย่างร่างกายก็แข็งแรงแข้งขาก็ไม่ค่อยปวดจะกระชุ่มกระชวยขึ้นมาผิวพรรณแล้วนี่มันจะแน่นผมที่เคยร่วงก็ไม่ร่วงตาก็แจ้งมองไปไหนอ่านหนังสือก็ได้ตัวเล็กๆก็มองเห็นไปตลาดก็วิ่งขึ้นรถเมล์ สองบ่าพายสองมือหิ้วก็หิ้วได้แข็งแรงขึ้นมากเลยเพราะว่าเราไม่ปวดหัวไม่ปวดอะไรแล้วกินได้นอนหลับฉันก็สบายใจแล้ว
เป็นนักกีฬานะคะ ลงวิ่งมาราธอนทุกงานเลยค่ะ 10 กิโลนี่วิ่งสบายเลยค่ะ แต่หลังๆก็ไม่ไหว เหนื่อยค่ะก็เลยแปลกใจว่าตัวเองเป็นอะไรเหนื่อยมากเลยค่ะนอนไม่หลับแล้วก็เพลียฉี่บ่อยมากอ่ะที่ทรมานสุดก็คือไม่มีแรงเลยค่ะไม่อยากไปไหนด้วยซ้ำไม่อยากเห็นหน้าใคร <laughs> ก็บอกลูกว่าแม่เหนื่อยแม่ไม่ไหวแล้วนะเขาก็เลยพาไปหาหมอหมอโทรมาบอกว่าคุณเป็นไตนะคะค่าไตสูงมากเลยค่ะคุณปล่อยไว้ได้ยังไงถึงระยะ4บอกมันไม่มีอาการต้องมีอาการแล้วเนี่ยถ้าลดลงอย่างนี้นะคะต้องฟอกไตแน่นอนกลับมาถึงบ้านก็บอกลูกว่าแม่คงไม่ไหวนะลูกก็บอกว่าแม่แม่ต้องสู้สิแม่มีลูกอยู่นะอะไรอย่างเงี้ย พออาทิตย์ที่2เริ่มดีขึ้นเราจะดีขึ้นเหรอพูดตัวเองนะคะพูดกับตัวเองว่าเอ้ยเราจะดีขึ้นแน่นอนถ้าเป็นอย่างนี้ก็คือตอนนี้ดีขึ้นมากเพราะว่าความเหนื่อยที่ตัวเองเคยเหนื่อยเคยคิดว่าขี้เกียจเคยคิดว่าเพลียตรงนั้นเหมือนกับหายก็ร่างกายก็ดีขึ้นเป็นคนละคนเลยค่ะค่าไตเพิ่มขึ้นทุกเดือนค่ะที่ไปหาหมอความคิดเปลี่ยนไปจากที่เคยเจอครั้งแรกตอนนี้เหรอ อยากจะอยู่ต่อเป็น20 ปี
ป่วยคือว่าปวดเมื่อยเดินแล้วก็เหนื่อยไม่มีแรงจะเป็นจุกหน้าอกเนี่ยแน่นตามคอมันบอกไม่ถูกเลยแย่เหนื่อยคล้ายกับเราแบบว่าทำไมถึงเป็นอย่างนี้ถึงเป็นอย่างนี้ก็บ่นกับลูกว่าเราจะแม่จะทำไงหมอเจาะเลือดตรวจออกมาก็1ไตระยะที่4 2ความดันแล้วก็ไขมันใจเสียเหมือนกัน <laughs> หมอบอกว่าระยะที่5รักษาตัวให้ดีควบคุมอาหารให้ดีนะถ้ายายเป็นมากกว่านี้แล้วจะต้องฟอกไตนะคิดถึงขนาดว่าต้องสั่งลูกสั่งอะไรว่าลูกเนี่ยมีนั่นเท่านี้มีนี่เท่านั้นคนนั้นของคนนี้คนนี้ของคนนั้นนะก็กลัวอยู่แหละใจไม่ค่อยดีเหมือนกันถ้าฟอกไตไปนี่เราจะอยู่กับหลานอีกลูกหลานอีกนานไหมเนาะรู้สึกว่าท้อแต่ไม่ถอยพยายามสู้แบบเราก็คิดว่าลูกหลานเราก็ยังลำบากอยู่ถ้าเราไม่มีเราเขาจะไปพึ่งพาใครใครจะให้คำปรึกษาเขา จะรู้สึกมีแรงดีขึ้นอันนี้พูดกันตรงๆเลยไม่ได้โกหกดีแค่เท่าที่เห็นทุกวันดีขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆหมอตรวจรอบหลังเนี่ยค่าไตดีขึ้นนะคะไขมันก็ปกติเลือดก็ดีขึ้นกรดไหลย้อนนี่ก็หายไปด้วยหายจริงๆกรดไหลย้อนเนี่ยหมอก็บอกว่าไม่ต้องฟอกไตแล้วมันดีขึ้นเอาจริงเลยดีใจเนี่ยว่าพอว่าหมอบอกว่าไม่มีแล้ว 90% ที่ร่างกายที่ไม่ไหวนี่ดีขึ้นมาเลยอยากจะบอกคนที่เป็นโรคไตดีขึ้นได้เนี่ยดีขึ้นได้ไม่ใช่ว่าจะมาแกล้งยอหรือว่าเป็นหน้าม้าเลยเรื่องจริง
โอ้โหนะครับนี่คือเคสของคุณป้ากลอยใจนะครับจากกรุงเทพ
จากกรุงเทพครับผม
นะครับหนองจอกนะครับแหมดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด
คุณเอกดูแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
ตอนแรกเนี่ยผมดูแล้วแกนั่งก็ดูห่อเหี่ยวอยู่ครับแต่สักแป๊บหนึ่งรู้สึกแม่หลังปรึกษากับโปรแกรมของเราแกเริ่มขึ้นครับ
จะเริ่ม มีกำลังใจ มั่นใจ เห็นไหมครับเริ่มขึ้น
สุขภาพดีขึ้นครับเดิน
<laughs> คือเห็นไหมไตระยะที่ 5 ตอนแรก4แล้วก็ไป5 เห็นไหมครับนั่งและหายใจไม่ออก
4ใช่ครับ 4 ครับ ใช่ครับ
หายใจไม่ออกตรงนี้ก็มีเรื่องของหนึ่งส่วนของโรคหัวใจที่แกมีนะครับแล้วก็อาจจะมีเรื่องของไตที่เป็นเรื่องน้ำท่วมปอดก็จะเป็นผลกระทบคู่กันมาอยู่ตลอดระหว่างโรคหัวใจ
ครับ
ความดันไตก็มีอยู่ตลอดแล้วยังบางทีเนี่ยพอเรามีโรคหัวใจจำเป็นจะต้องทานยา
ใช่ครับ
โรคพวกนี้เวลาพัฒนามันไปเร็วอย่าง1ไป2ไป3บางทีใช้เวลาแค่ 2-3 เดือนไป3ไป4ละคุณป้ากอยใจปรึกษาคุณหมอคุณหมอให้ทำอะไรครับ
คุณหมอควบคุมอาหาร
ควบคุมอาหารเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นหลักสำคัญเลยคือตัวเราก่อนเราต้องควบคุมอาหารอันเราต้องมานั่งทบทวนว่า ควบคุมอาหารเนี่ยถูกต้องไหมเพราะความรู้ในการควบคุมอาหารผมเราเจอเยอะคุณเอกฉันก็ควบคุมอาหารแล้วทำไมไม่ดีขึ้น
ฉัน ถูกฉันก็ทำตามที่เขาบอกแล้วไอ้นี่ก็ไม่กินแล้วไอ้นั่นก็ไม่กินแล้วทุกวันนี้ก็แทบจะไม่กินอะไรทุกอย่าง
ไม่ เหลืออะไรให้กินแล้ว
ไม่เหลืออะไรให้กินแล้วแต่ทำไมฉันก็ยังไม่ดีขึ้น
ใช่ไม่เหลืออะไรให้กินแล้วแต่ไออย่างที่กินอยู่นั่นแหละ
โอ้โห
<laughs> นึกออกไหม
ที่แท้ไอ้เราหยุดทุกอย่างไปอ่ะไม่ร้ายแรงเท่าไอ้ตัวที่เรายังกินอยู่ทุกวันเพราะว่าหลายครั้งที่คุณหมอบอกเนี่ยส่วนใหญ่หมอจะบอกเป็นหัวข้อ
ถ้าไอตัวนี้ ใช่จะบอกเป็นกว้างๆเอาไว้
ใช่เขาจะบอกกว้างๆว่าสโคปคุณต้องทำอะไรนะไปดูแลสุขภาพนะไปออกกำลังกายไปควบคุมอาหารจะบอกแค่นี้แต่บางทีเราไม่รู้หรอกว่าเราจะต้องกินอะไรบ้างเราห้ามกินอะไรบ้าง
ใช่ เนี่ยอย่างเรื่องการออกกำลังกายออกกำลังกายแบบไหน
ใช่ครับเพราะแต่ละคน
<laughs> ถูกไหม
ร่างกายไม่ได้เหมือนกัน
ถูกไหมเพราะว่าคุณป้าเป็นโรคหัวใจออกกำลังกายหนักไม่ได้คุณป้าต้องออกกำลังกายเบาๆไปเรื่อยๆเป็น
อืม
cardio อย่างนี้จะไปออกหักโหมไม่ได้
ครับ
เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นรูปแบบการออกกำลังกายก็ต้องมีคำปรึกษาว่าควรทำยังไงรูปแบบการควบคุมอาหารก็ต้องรู้ว่า อะไรทานได้ทานไม่ได้คุณหมอก็จะพูดเป็นปกติงดอาหารเค็ม
ถูกต้องครับและอาหารเค็มมันมีอะไรบ้างล่ะครับ
<laughs> ถูกไหม
บางอย่างฉันกินไม่เค็มเลยฉันกินฉันชิมแล้วไม่เค็มกินได้
แต่ โซเดียมเพียบ <laughs> ถูกไหมครับ
<laughs> ในช้อนนั้นมีแต่โซเดียมไม่มีเกลือเลย
ใช่ไหมผงชูรส
ใช่ครับ
นี่โมโนโซเดียมกลูตาเมตโซเดียมอีกแล้ว
อาหารหลายๆอย่างวัตถุดิบที่เรามาปรุงมาทำกินเนี่ยมีโซเดียมเป็นส่วนประกอบและบางอย่างนี่โซเดียมเยอะด้วยเราก็จะเข้าใจแต่ว่าต้องไม่กินเกลือต้องลดเค็ม
ไม่กินเกลือไม่กินน้ำปลาแต่
ใช่
น้ำพริก
โอ้โห น้ำพริกกะปิฉันเนี่ยกินน้ำพริกกะปิกับยอดผักเป็นประจำกินกับย้อดกระถินกินเนื้อโอ้โหทำไมฉันยังเป็นอยู่เลย
โอ นั่นแหละนะครับแล้วที่คุณเอกพูดนั่นแหละใช่เลยครับฉะนั้นสิ่งสำคัญสุดเลยคือควบคุมอาหารเป็นหลักการควบคุมอาหารคืออะไรครับคือการชะลอความเสื่อมของไตก่อน
อ๋อครับ
หลังจากนั้นเสร็จปุ๊บเราต้องเร่งกระบวนการซ่อมแซม คุณเอกร่างกายคนเราเนี่ยมหัศจรรย์มาก
ยังไงครับ
ร่างกายคนเราซ่อมแซมตัวเองได้ทั้งนั้น
ครับ
แต่พอเราอายุมากขึ้นการซ่อมแซมเนี่ยมันทำได้ช้าลง
มันทำได้ช้าลงใช่ครับ
ยกตัวอย่างเช่นพอเราเป็นแผลตอนเด็กๆก็แผลหายเร็ว
แป๊บเดียวก็หายครับ
ถูกไหมพออายุ50ลองเป็นแผลสิ
โอ้โห
2-3 อาทิตย์ยังไม่หายเลย
บางทีไม่เพียงไม่หายลามไปข้างๆด้วย
<laughs> จะเป็นที่เท้าก็ถึงก็ตัดนิ้วตัดอะไรกันได้ถูกไหม
ก็ใช่ไงครับ ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นเอนไซม์เข้าไปช่วยอะไรช่วยให้กระบวนการซ่อมแซมตัวเองของร่างกายมันกลับดีขึ้น กลับไปเป็นเหมือนก่อนทำให้กระบวนการมันเร็วขึ้นเพราะฉะนั้นคุณเอกลองนึกถ้าเราสามารถซ่อมแซมได้เร็วกว่าความเสื่อม
อือหือ
ใช่ไหมมันก็เป็นอาการบวกสิ
ใช่ครับ
ถูกไหมค่าการทำงานของไตก็ค่อยๆสามารถดีขึ้นได้ตรงเนี้ยเราเข้ามาทำอยู่ในโปรแกรมฟื้นฟูไตใน30วันลองทำตามนี้ดูลองดูว่าเราทำ2อย่างนี้30วันเนี่ยมันจะดีขึ้นไหมผมรับประกันได้เลยว่าดีขึ้นได้แน่นอน
รับประกันว่าดีขึ้นได้อย่างแน่นอนนะครับดังนั้นครับวันนี้เริ่มต้นดูแลตัวคุณเองด้วยการเข้าโปรแกรม30วันนะครับเห็นผลอย่างแน่นอนโทรมาหาเราได้เลยนะครับวันนี้ผมเอกเอทัศน์และคุณรุ่งโรจน์ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เจนี่ฟู้ดสู้เคียงข้างคุณทุกปัญหาสุขภาพ